เชิญท่านมานพครับท่านแรกครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์ ท่านประธานครับผมขออนุญาต อภิปรายในญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา หาแนวทางปรับปรุงโครงสร้างราคาน้ำมันและพลังงานให้เป็นระบบที่ยั่งยืน ในส่วนของน้ำมันนะครับท่านประธานครับท่านสมาชิกก็ได้อภิปรายไปเยอะแล้วนะครับผมขออนุญาตมา ลงลึกในประเด็นเรื่องของ พลังงานไฟฟ้าและลงลึกในประเด็นเรื่องของพลังงาน ไฟฟ้าที่เป็นพลังงานทางเลือกครับท่านประธานครับ หัวใจสำคัญของการออกแบบพลังงานการวางระบบพลังงานนะครับก็คือเรื่องของการวางแผน ในการผลิตว่าเราจะผลิต พลังงานไฟฟ้าเนี่ยอย่างไรครับท่านประธานครับอันนี้คือหัวใจของมัน ถ้าหากว่า ไม่มีการวางแผนที่สอดคล้องกับ ทรัพยากรของประเทศ นะครับ ก็จะเกิดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับท่านประธานครับ คือเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับท่านประธานครับในประเทศไทยเนี่ยก็ แหล่งพลังงานที่มาผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีอยู่ แหล่งที่มาก็ไม่ กี่ที่มานะครับท่านประธานครับคือพลังงานเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้ก็นำมาใช้ในการผลิตพลังงาน น้ำ นะครับก็จะมีอยู่แต่มีส่วนน้อยนะครับ พลังงานก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็พลังงานเกี่ยวกับเรื่องของลิกไนท์พวก ถ่านหินนั่นแหละพวกนี้ครับอันนี้คือที่เป็นอยู่และเป็นระบบใหญ่ แล้วก็เป็นพลังงานที่กระจายไปสู่การ ใช้ของพี่น้องประชาชนและอุตสาหกรรมทั่วประเทศ แต่ว่าผมยังไม่เห็น ท่านประธานครับผมยังไม่เห็น ในเรื่องของการวางแผนการผลิตที่มันเป็นพลังงานทางเลือกเป็นพลังงานสะอาด อันนี้เหมือนว่าจะเขียนไว้แต่ว่าผมไม่เห็นรูปแบบ ระบบที่เป็นจริงเป็นจังนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมพลังงานคลื่นน้ำพลังงานชีวมวลหรือพลังงานอื่นที่มันเป็นพลังงานหมุนเวียนได้และเป็นพลังงานสะอาด ท่านประธานครับผมอยากจะยกประเด็นเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ครับ คือบ้านเราเนี่ยครับผมคิดว่ามันอยู่ในเส้นที่เส้นศูนย์สูตรที่มันมีความร้อนตลอดปีและศักยภาพ ของประเทศนะครับมันมีความเหมาะสมที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าในการผลิตแต่ว่าทำไมมันไม่เกิดนะฮะท่านประธานครับ บางประเทศที่อยู่ในเขตหนาวนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นอย่างเยอรมันก็ดี หรือหลายประเทศในยุโรปนะครับเขาคิดที่จะใช้พลังงานสะอาดพลังงานที่พระผู้เป็นเจ้าได้มอบให้พวกเราคือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนำมาใช้ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับกระบวนการทำเรื่องนี้นะครับเราใช้พลังงานที่จะต้องไป ไปทำลายทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งเพื่อได้พลังงานอย่างหนึ่งมันก็เกิดความขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทางภาคใต้ หรือกรณีการขุดลิกไนท์ที่มีแผนอยู่ทั่วไปนะครับมันก็เกิดความขัดแย้งกันต่อต้านทั้งหมดนี่คือมันไม่ได้สู่การวางแผนร่วมกันระหว่างผู้ใช้พลังงานแล้วก็คนที่ออกแบบการผลิตพลังงานท่านประธานครับผมอยากจะชวนท่านประธานมาดูเรื่องนี้ครับ ที่มันไม่เป็นธรรมทุกวันนี้อันที่หนึ่งก็คือว่าราคาของพลังงานไม่เป็นธรรมเพราะว่าทุกผู้ที่กำหนดราคาพลังงานเนี่ยอย่างกรณีไฟฟ้านะครับมันมีอย่างค่า FT นี่ก็คือดูไปแล้วมันคือค่าอะไรเขาไล่ไปดูแล้วก็ยังนึกไม่ออกว่ามันคือค่าอะไรคือค่าดำเนินการที่มันเกิดขึ้นจากการลงทุนนะครับซึ่งไม่ได้ระบุนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นภาระของพี่น้องประชาชนจะต้องไปรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายนะครับ การมีส่วนร่วมในการออกแบบนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าเมื่อมันมีหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็คิดการออกแบบการว่าก็บอกว่าพลังงานจะไม่พอสำหรับการใช้แต่ผมถามว่าเราเคยเลือก รูปแบบหรือว่าทางเลือกใหม่ๆที่มันเป็นพลังงานพอที่ประชาชนจะพึ่งพาตัวเองได้ไหมอันนี้ผมคิดว่า มันไม่เกิดรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เรามีครัวเรือนในประเทศไทยนะประมาณ22ล้านครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกิน500หน่วยครับ ถ้าหากเรา เติมเต็มให้เกิดชุมชนครัวเรือนเหล่านี้นะครับมีศักยภาพในการผลิตไฟใช้เอง ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ไฟหลวงหรือว่าไฟของการไฟฟ้าเนี่ยเอามาเติมในระดับหนึ่ง เราจะประหยัดพลังงานจำนวนมากเลยครับท่านประธานครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าในระดับเทคโนโลยีวันนี้มันสามารถทำได้ครับ ออกแบบระบบพลังงานไฟฟ้าทั้งประเทศนะครับในครัวเรือน นะครับทุกหลังคาเนี่ยนะครับมีระบบการสร้างพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ แล้วก็ใช้ไฟถ้าไฟมันไม่พอก็ดึงออกมาจาก ไฟของรัฐบาลไฟหลวงหรือไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพียงแต่ว่า ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีการปลดล็อกหรือว่าไม่มีการส่งเสริมอย่างจริงจังๆเช่นเรื่องของวัตถุดิบ ที่จะมาทำเนี่ยฮะมาทำส่งเสริมอันที่หนึ่งคือการส่งเสริมเนี่ยมัน ไม่ทุ่มเทจริงๆอันที่สองคือเรื่องราคาวัตถุดิบนะฮะ ซึ่งผมเข้าใจว่าถ้าหากว่ารัฐเนี่ยมีนโยบายลงทุนแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ เกิดพลังงานที่สะอาดและเกิดจากประชาชนได้ร่วมออกแบบผลิตจริงๆเนี่ยต้นทุนการผลิตผมคิดว่าไม่มาก นะครับหลายๆประเทศก็ทำได้และหลายๆประเทศก็วางเป็นยุทธศาสตร์วางเป็นแผนระยะยาว 20 ปีไม่ว่าจะเป็น จีนไม่ว่าจะเป็น ที่อินเดียเขาก็วางแผนว่าเขาจะมีพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมด แต่ของบ้านเราไม่มีนะครับท่านประธานครับ ผมลองคำนวณคร่าวๆนะครับท่านประธานครับ ถ้าครัวเรือนที่ได้ใช้ไฟนะครับ22ล้านครัวเรือนนะครับ หน่วยใช้ไฟไม่เกิน500กว่าหน่วยเนี่ยนะครับแต่ละปีเราจะประหยัดงบประมาณประมาณ 11,000 กว่าล้านนะครับ1เดือนต่อ1เดือนนะครับทั้งปีเนี่ยก็ประมาณ 132,000 ล้าน อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆครับ ก็ประชาชนก็ใช้แสงใช้พลังแสงอาทิตย์เนี่ยครับใช้หลังคาตัวเองใช้พื้นที่ของตัวเอง ในการที่จะร่วมผลิตพลังงานไฟฟ้า กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเด็นนี้สำคัญครับท่านเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าได้มีการตั้งกรรมาธิการชุดนี้ในสภาหรือว่าจะไปฝากเรื่องนี้ไว้กับ กรรมาธิการที่มีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าการออกแบบนโยบายหรือการสร้างรูปธรรม เรื่องของการ ส่งเสริมให้ครัวเรือนได้ผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้เองก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับท่านประธานครับ สิ่งที่ผมอยากจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าในโครงสร้างการออกแบบการผลิตพลังงานของประเทศนะครับ เรามีพลังงานทางเลือกที่มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่เราไม่เคยเลือก พลังงานทางนี้แบบจริงจังเลยขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
เชิญ